วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel เติมเงิน200 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 20 กันยายนนี้ จริงหรือไม่ แจกเงิน 200 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนวันที่ 20 กันยายนนี้ข่าวล่าสุดคลังเฉลยแล้วตามที่มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจกเงินคนละ 200 บาทในวันที่ 20 กันยายนนี้ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ กรณีที่มีผู้โพสต์ให้ข้อมูลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจกเงินคนละ 200 บาทในวันที่ 20 กันยายนนี้ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่า ทางครม.มีนโยบายแจกเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 200 บาทในวันที่ 20 กันยายนนี้แต่อย่างใด โดยข้อมูลที่เผยแพร่ต่อๆกันไปนั้นเป็นข้อมูลปลอม ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวจากกรมบัญชีกลางสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ www. หรือโทรเบอร์กลาง 02127 7000 และ call center 02270-46400 บทสรุปของเรื่องนี้คือกรมไม่มีนโยบายแจกเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 200 บาทในวันที่ 20 ก.ย.นี้แต่อย่างใดโดยข้อมูลจะเผยแพร่กันต่ออย่างเป็นข้อมูลปลอมก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ